สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บผักกาดนะคะ ผักกาดเขียวบ้านเรานะคะ เพราะว่าผักเริ่มมียอดสวยๆแล้วเนาะ ก็จะมาอ่าเอาออกหน่อยๆ เพราะมันหนาเกินไปนะคะ หนาเกินไปนะคะ บางต้นก็เล็กเกินเนาะ ก็จะมานะคะ เอาออกหน่อยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยเนาะ เนี่ยหนาไหมเนาะ หนาเกินไปนะคะ แล้วก็มาตัดออกหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะนี่เผื่อว่าเราจะได้แบบอ่าเก็บยอดด้วยนะคะ เผื่อว่ากะว่าจะอ่าคลิปไว้นะคะ เผื่อว่าเราจะได้มีเมล็ดนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเมล็ดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าก็ไม่เคยนะ ไม่ค่อย ไม่เคยปลูกนะ ไม่เคยปลูกเนาะ โอ้อวบมากนะคะ อวบมากเลยนะคะนี่สวยค่ะ สวยมากๆเอาต้นที่เล็กๆนะคะ เอาออกนะคะ แล้วเราคีบต้นใหญ่ๆ จะได้มียอดสวยๆ จะเอาไปต้ม สวยไหมคะเนี่ยเพราะบางจุดอ่ะมันจะหนามากเลยนะคะ บางจุดจะหนาเนาะ ก็เลยต้องเอาออกหน่อย โอ้ย เกือบล้มเนี่ย อืม เห็นไหม หนาเกินไปนะคะ มันก็เลยต้นเล็กนะ มันไม่อวบเนาะเนี่ยให้มันเปิดช่องหน่อยๆ กรอบมากนะคะ กรอบมากๆเลย นะ ถ้าคนชอบกินดิบๆนะสุดยอดมากเลยนะ กรอบ ยอดกำลังงามนะ ที่จริงอ่ะตัดขายได้เลยนะคะนี่ กำลังสวยนะกำลังสวย ตัดขายก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราไม่ขายเนาะ <laughs> เพราะว่าพอกินนะคะพอกินไม่พอขายนะคะ ใบนี่โหกรอบมากนะคะต้นมันอะ ขายก็ได้นะคะแบบนี้เนาะ บ้านเราส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกขายเยอะเนาะบ้านเรานะคะ สำหรับตัวเองแล้วตัวเองปลูกกินมากกว่านะคะก็เลยไม่ได้ขายนะคะ เอาออกมาให้มันให้มันโล่งๆหน่อยนะคะหนาเกินไป โอ้ลมแรงมากเลยวันนี้ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ให้มันโล่งๆหน่อยนะมันจะได้แบบอวบๆเนาะ
Có ký sao à?
I'm boiling.
Bà bông. Của tôi à?
Boiling นะ
Của tôi à?
Go what?
Hả?
Go on check.
Của tôi à? Ki à? Asparagus hả nè?
ก็ชี้ก็หมอ
À, mua cho ngà hù. Mua cho mò kêu kí cho kí nó.
ฝั่งนี้จะไม่อวบเท่าไหร่นะฝั่งนี้ต้นเล็กอะฝั่งนี้
Nó thấy bà nó mò là bà mua cho nó cho cho nó xuống à.
มีแมงกินด้วย หนาเกินไปงาไม่อวบ ต้องเอาออก สงสัยถ้ามีคนถามถ้าสมมติ อาจจะถามคนก็ได้นะถ้าถ้าสมมติว่ามันเอ่อโตเต็มที่จริงๆนะ โตเต็มที่นี่ต้องถามแล้วว่ามีคนซื้อหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ว่าอวบๆสวยๆเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ เนี่ย ฝั่งนั้นมันจะอ่ารกหน่อยนะแล้วมันก็จะเล็กเห็นไหม มันจะเล็กนะแต่ว่าฝั่งนี้มันดีหน่อยมันได้น้ำเยอะกว่านะคะ แล้วมันก็สวยกว่า ไปให้ดูเนาะผักของเรานะคะนี่ นะ โอ้ยร้อนมากเลยจ้า เห็นไหม กำลังขึ้นสวยเลยนะ ดูรดน้ำสิ สุดยอดมากอะการรดน้ำของเราอะ ยอดกำลังงามยอดกำลังงาม ฝั่งนี้จะหนาไปหน่อยเนาะ หนาไปหน่อยนะคะ เยอะเลยนะ หนาเชียว <laughs> ที่จริงนี่ต้องเอาออกนะคะ เพื่อให้มันบางขึ้นนะ หนาเกินไปมันก็ไม่โตอ่ะนะ ถ้าหนาเกินไปไม่โตเนาะ มันก็จะแบบต้นเล็กๆนะ หนาเกินไปนะ ต้องเอาออก หอมมาก โอ้ หอมผัก เนี่ยบ้านเราอะอย่างเงี้ย เขาขายอย่างนี้เลยนะ นี่ เห็นยอดไหม ยอดยังโตไม่เต็มที่นะคะ ยอดของมันเนาะ ที่จริงยอดเต็มที่มันก็จะแบบเหลืองๆนะคะนี่ แต่บางคนก็ชอบกินแบบนี้นะ อ่า เอามาต้มนะคะ มาต้มก็ได้เนาะ โอเคไปแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนจงมีความสุขนะคะ สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ อ่า ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า